เป็นเรื่องของเกิดเหตุน้ำมันในระบบทำความร้อนนะครับของโรงงานผลิตเม็ดพลาสติกรั่วไหลนะครับในพื้นที่จังหวัดนครปฐมแล้วก็ส่งผลให้เกิดไอระเหยและก็ส่งกลิ่นเหม็นกระทบต่อประชาชนในวงกว้างครับแต่เบื้องต้นก็มีข่าวดีครับคือไม่พบผู้ป่วยอาการรุนแรงแต่ก็มีการสั่งปิดโรงเรียนที่อยู่ในพื้นที่ทันทีครับก็วันนี้นะครับเกิดเหตุน้ำมันนะครับในระบบทำความร้อนนะฮะของบริษัทอินโดรามาโพลีเอสเตอร์อินดัสทรีจำกัดมหาชนนะครับซึ่งตั้งอยู่บริเวณถนนเพชรเกษมตำบลขุนแก้วอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมครับซึ่งเป็นโรงงานผลิตเม็ดพลาสติกเกิดการรั่วไหลนะครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาส่งผลให้เกิดไอระเหยและก็ส่งกลิ่นเหม็นกระทบต่อประชาชนเป็นวงกว้างครับตั้งแต่พื้นที่อำเภอสามพรานอำเภอพุทธมณฑลไปจนถึงบางพื้นที่ในจังหวัดนนทบุรีและกรุงเทพมหานครครับ
ครับ ครับผม โอ้ครับ
โดยทันทีที่เกิดเหตุนะครับนายสุรศักดิ์เจริญสิริโชติครับผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและก็เจ้าหน้าที่จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับลงพื้นที่ตรวจสอบพบว่าสาเหตุเกิดมาจากน้ำมันใน Hot Oil Downturn นะครับหรือ DT1 เนี่ยซึ่งเป็นระบบทำความร้อนของระบบการผลิตเม็ดพลาสติกเกิดการรั่วไหลครับเป็นสารกลุ่มอะโรเมติกเบนซินเจ้าหน้าที่สามารถปิดวาล์วได้หลังจากเกิดเหตุภายใน 20 นาทีนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยสถานการณ์ขับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วนะครับโดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะฮะได้ลงพื้นที่ตรวจสอบเพื่อหาสาเหตุผลกระทบแล้วก็แนวทางป้องกันไม่ให้เกิดการรั่วไหลขึ้นอีกนะครับ
ครับ
ซึ่งทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมก็บอกนะฮะว่าจากการตรวจสอบน้ำมันในระบบทำความร้อนที่เกิดการรั่วไหลหรือเกิดไอระเหยนะครับและส่งกลิ่นดังกล่าวเนี่ยทางบริษัทได้มีการเติมกลิ่นลงไปนะครับในน้ำมันเพื่อให้สามารถตรวจสอบการรั่วไหลได้ง่ายขึ้นครับ
อืมครับ
แต่หากได้รับในปริมาณมากๆเนี่ยอาจจะส่งผลกระทบต่อระบบการหายใจมีอาการระคายเคืองอาเจียนจากรายงานแต่ยังไงฮะจากรายงานพบว่าไม่มีพนักงานได้รับผลกระทบครับส่วนพนักงานที่อยู่ในช่วงเวลาที่เกิดเหตุนะครับทางบริษัทได้แจ้งให้มาตรวจสุขภาพอีกครั้งหนึ่งโดยขณะเดียวกันในส่วนของประชาชนที่ได้รับผลกระทบนะครับเบื้องต้นมี1ท่านนะครับได้เข้ารักษาที่โรงพยาบาลนครชัยศรีจนอาการดีขึ้นและเดินทางกลับบ้านได้แล้วนะครับทั้งนี้ครับพี่น้องประชาชนที่อยู่บริเวณโดยรอบโรงงานดังกล่าวครับหรือได้รับผลกระทบจากการสูดดมไอระเหยของน้ำมันและมีความกังวลว่าอาจจะส่งผลกระทบต่อระบบการหายใจก็สามารถติดต่อได้ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหรือโรงพยาบาลใกล้บ้านได้ทันทีครับในส่วนของโรงเรียนในพื้นที่เนี่ยได้ทำการปิด1วันนะครับเพื่อรอดูสถานการณ์และก็ตรวจสอบอาการของนักเรียนที่อาจจะสูดดมกลิ่นว่าได้รับผลกระทบมากน้อยแค่ไหนครับโดยจะประเมินกันอีกครั้งในช่วงค่ำวันนี้นะครับว่าจะสามารถเปิดโรงเรียนได้ตามปกติได้หรือไม่ครับขณะเดียวกันนะครับด้านรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับบอกว่า ท่านพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีมีความห่วงใยประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสารเคมีรั่วไหลพร้อมได้กำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะประสานงานกับผู้ประกอบการและหน่วยงานท้องถิ่นครับในการดูแลแก้ไขปัญหาให้เข้าสู่ภาวะปกติโดยเร็วและให้ตรวจสอบอย่างเข้มงวดว่าเหตุที่เกิดขึ้นดังกล่าวมาจากข้อบกพร่องของระบบหรือผู้ปฏิบัติงานโดยให้ดำเนินการตามข้อกฎหมายอย่างเคร่งครัดเนื่องจากการประกอบการของโรงงานต้องมีความเข้มงวดป้องกันผลกระทบในวงกว้างต่อประชาชนนะครับนอกจากนี้เนี่ยก็ขอให้หน่วยงานด้านสาธารณสุขออกคำแนะนำทั้งข้อปฏิบัติวิธีการรักษากรณีเกิดอาการผิดปกติทางร่างกายขึ้นในขณะที่นะครับรักษาการผู้อำนวยการศูนย์บริหารความปลอดภัยอนามัยชีวภาพอาชีวะอนามัยนะครับและสภาพแวดล้อมในการทำงานก็ออกประกาศเตือนผู้ที่รับผลกระทบควรหลีกเลี่ยงการออกนอกตัวอาคารและไม่ควรอยู่ในบริเวณที่โล่งแจ้งนะครับควรสวมหน้ากากอนามัยอยู่ตลอดเวลาเพื่อป้องกันระบบทางเดินหายใจแล้วก็หากมีอาการผิดปกติทางร่างกายให้รีบมาพบแพทย์ได้ทันทีครับ
ครับ